สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะมาก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะครับเนาะฝนตกทั้งวันเลยนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับที่ไหนน้ำท่วมบ้างนะครับเนาะอ่ะนะครับมารายงานกันนะครับเนาะชลบุรีกรุงเทพเนาะฝนตกทั้งวันเลยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะก็มาดูในหวยลาวนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็เนาะผมว่าต้องใช้ต่อนะครับเพราะว่าในงวดที่แล้วที่ผมจับให้ในสามตัวก็เพราะสูตรนี้แหละนะครับผมเห็นเลขมันสวยดีนะครับเนาะเออเพราะว่ามันมีหกเนาะนะครับงวดที่แล้วนี่ ถ้าไหนเนี่ยนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนนี่ก็รอในชุดสรุปแล้วกันเนาะนะครับเนี่ย รอในชุดสรุปนะครับก็จะมีแปดคู่แล้วก็สองตัวกันนะครับแต่งวดที่แล้วนี่ผมชอบอยู่สองชุดเนาะนะครับเลขหกถ้าหกมาก็เป็นชุดนี้ถ้าสองมาก็จะเป็นในชุดนี้นะครับก็นั่นแหละนะครับผมเน้นในหกบางท่านก็เอาเฉพาะในสามชุดนี้นะครับก็ยินดีด้วยนะครับสายวิ่งก็ยินดีด้วยนะครับนั่นแหละนะครับเนาะใครไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนเลขไหนก็รอในชุดสรุปแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สูตรนี้ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับเนาะบางทีผมก็จับตามสูตรบางทีผมก็ไม่ได้จับตามสูตรถ้านะครับถ้ามันชนกันผมก็นำมาจับนะครับเนาะเพราะว่าในชุดโค้งสุดท้ายกับในสูตรเนี่ยมันจะเป็นในคนละสูตรกันนะครับเนาะอืม อ่ะก็มาดูกันนะครับสำหรับในสูตรนี้งวดที่แล้วนี่ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นในที่ใน หก หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหก แปดเนาะเออบางท่านบอกทำไมไม่ออกงวดที่แล้วเนาะที่ให้ไป <laughs> บางท่านบอกโอ้ยนะครับทำไมไม่จับหกแปดมาเหมือนเดิมเนาะไม่ได้จับหกแปดให้นะครับเนาะเน้นไปนะครับคู่เดียวชอบเก้าหนึ่งนี่ก็ไม่มาเนาะมันไปหกหนึ่งเนี่ยเอออ่ามาดูต่อนะครับสำหรับในสูตรนี้ เราก็จะนำผลในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็คือนะครับเราจะนำนะครับในหลักแสนเนาะก็จะเป็นหก แล้วก็ตามมาด้วยในหลักพันจะเป็นหนึ่ง จับบวกกันเนาะแล้วก็จะเป็นในหลักร้อยนะครับก็จะเป็นเจ็ด สามตัวแค่นี้นะครับจับบวกกันหกบวกกับหนึ่งนี่ก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ดก็จะเป็นสี่ ก็จะได้ตัวนี้ นะครับซึ่งงวดที่แล้วได้ศูนย์เนาะอ่าก็เพิ่มไปหนึ่งแต้ม แล้วก็ลดมาอีกสองแต้มนะครับก็จะเป็นสาม แล้วก็สองนี่แหละนะครับเนาะถ้ามันเลขมันออกในใกล้ๆเคียงกันแบบนี้นะครับมันก็จะมาเนาะนะงวดที่แล้วมันไม่ได้ออกใกล้เคียงกันมันมันก็ไม่มาเนาะมันสลับเข้าสลับหลุดหรือเปล่านะอันนี้ผมว่าน่าจะสลับเนาะเอองวดที่แล้วหลุดงวดนี้ก็ขอให้เข้าแล้วกันเนาะถ้าจับคู่นี่มันก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูในนะครับในไปตัดกันกับในเลขตำราเนาะเลขนามสัตว์ สองสี่ สองห้า สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า เนาะ แล้วก็สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ ห้า เนาะ อ่า เนี่ยก็จะเป็นห้าทีเนี้ยห้า สอง ห้า สาม เอ๊ะ งวดนี้นี่สองจะมานะเนี่ย ผมคิดว่าเนี่ย ห้า สี่ ห้า ห้า อ่า โอเคนะครับ นี่แหละในชุดเต็มๆ ถ้าไปจับทั้งหมดนี้ก็คงจะไม่ไหวหรอกนะครับเนาะ อ่า ก็คงจะเป็นบนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเนาะ หรือจะเป็นล่างนะนะครับ เป็นสูตรบนก็ต้องมาบนสินะครับ นี่แหละ ก็ไปดูในเลขนะครับ เลขนามสัตว์แล้วกันเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ห้าสี่ ดูข้างหน้าเนาะห้าสี่เนี่ย มันก็เนี่ยในแถวเดียวกันกับห้าสี่เนี่ย แล้วก็แถวบนแล้วก็แถวล่างเนี่ย แล้วก็มาหนึ่งเจ็ด มีหนึ่งเจ็ดอยู่เนาะนะครับ แต่แต่แต่มันไม่ได้มีตัวเด่น นะครับ ในเนี้ยไม่มีหนึ่งเจ็ดเนาะ เนี่ยมันก็มีอย่างอื่นเนี่ยที่เป็นเก้าเนี่ยนั่นแหละ ในงวดนี้นะครับงวดที่แล้วหลุดเนาะ เออไม่หลุดสิมัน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 ไปเข้าล่างเนาะนะครับงวดนี้นี่เรามาดูแล้วจะได้ในเลขไหนบ้างหกหนึ่ง นะครับก็แถวเดียวกันกับในหกหนึ่ง นี่แหละใกล้ๆเคียงกันกับในงวดที่แล้วเลย เนี่ยแถวบนแถวเดียวกันกับหกหนึ่งแล้วก็แถวล่างเนี่ย นะครับ ก็จะมีในที่ชนกันเนาะ มีในที่ชนกันมีเลขไหนบ้างวัตตี หกหนึ่ง มีสองสองสอง สองสาม สองสี่ อ่าโอเคสามนี่มีสามสอง สามห้าสามหกอ่ะสามหกตัวนี้ไม่มี แล้วก็สี่เนาะมีสี่สี่สี่หกอันนี้เป็นสี่ห้าเนาะสี่สองสองสี่นี่ก็ตัวกลับของตัวนี้ ห้าสองห้าสามไม่มีห้าสี่ไม่มี ห้าห้า อ่า มีแต่ห้าหกเนาะ กับห้าแปดห้าเจ็ด นี่แหละชนกันในที่ในสามคู่นี้ นะครับสำหรับในเลขนะครับเลขบนเนาะสำหรับในสูตรนี้นี่ผมคิดว่าน่าน่าจะมาคนในในคู่โต๊ดหรือเปล่าเนาะ ผมว่าเนี่ยน่าจะมาในคู่โต๊ดนั่นแหละนะครับ บนนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอาตมาเนาะนะ คล้ายๆกันกับในงวดนี้เลยเนาะเนี่ยหรือจะออกในแบบนี้เนี่ยถ้าสองสามมาเนี่ย เนาะ เลขติดสองติดสามไว้นะครับผมว่างวดนี้ติดสองติดสามไว้นะครับเนี่ย อ่าก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อเนาะสลากกินแบ่งนะครับหวยลาวได้นะครับเนาะเออเกือบหลงแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาล <laughs> อ่าเนี่ยครับเป็นหวยลาวพัฒนานะครับเนาะก็ขอให้โชคดีกันนะครับ หรือถ้า หรือถ้าไม่ชอบในชุดนี้อ่ะก็เอาในนี้ก็ได้เนาะ หกหนึ่ง งวดที่แล้วมาหนึ่งเจ็ดเนาะ เนี่ยงวดนี้หกหนึ่งเนี่ย แถวเดียวกันเนี่ยเนี่ย ก็เอาแค่สามแถวนี้ นะครับ ก็หาตัวเด่นมาสักตัวนะครับเนาะสมมติว่าได้เด่นศูนย์ก็จะน้อยๆหน่อยศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์นี่ ถ้าได้เด่นหนึ่งนี่ก็อาจจะไม่เยอะเนาะก็จะมีหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้าแค่เนี้ยนะครับสอง หนึ่ง หก หนึ่งเนี่ยเนาะ อ่าก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับใครจดก็จดไว้นะครับเนาะก็ลองไปดูนะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับเราผิดถูกยังไงนี่ก็ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเอาไปดูเป็นแนวทาง เนาะ ก็ในสูตรก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในสูตรนามสัตว์อยู่เนาะ เนี่ย มันไม่มันไม่ชนกันเลยนะครับ อันเนี้ยผมก็คิดว่ามันมันน่าจะมาบนหรือเปล่าเพราะว่างวดที่แล้วมาล่างมันน่าจะสลับ เนี่ยลองเอาสองชุดเนี่ยมาจับ อืมอันนี้ก็มีสาม มีสามมีห้าด้วยอ่าเดี๋ยวลองจับให้ สักสามชุดก่อนนะนะครับเนาะเออนะครับก็ ผมก็ยังไม่ได้ฟันธงเนาะก็รอในชุดสรุปโค้งสุดท้ายแล้วกัน นะครับ ศูนย์เหรอศูนย์นะศูนย์ ศูนย์สามศูนย์สองสามอ่ะ อ่าหนึ่งหนึ่งสามอ่ะห้าลองห้าดิ ห้า หนึ่งห้าสาม เพิ่งออกไปนี่ หนึ่งห้าสี่ อันนี้จะอาจจะมาเป็นคู่โต๊ดก็ได้เนาะ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สามสองศูนย์สองสาม หนึ่งไหมหนึ่งจะมาบนไหมในงวดถัดไป เราดูสูตรนี้ก่อน มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มาเยอะแล้วเนาะอาจจะมาหนึ่งอาจจะเป็นเด่นหนึ่ง ไปเน้นหนึ่งบนเนาะถ้าหนึ่ง หนึ่งสองสามหรือเปล่าเนาะงวดที่แล้วยังออก หกเจ็ดแปดได้เลยงวดนี้อาจจะเป็นนะครับ หนึ่งสาม สองหรือเปล่า เนาะเอองวดที่แล้วยังเป็นหกเจ็ดแปดเจ็ดหกแปดได้เลยนะครับเลขเรียงไหม หนึ่งมีหนึ่งไหนอีก ศูนย์ ศูนย์เก้า เจ็ดห้า อ่ะนี่แหละอ่ะก็ ลองไปจับดูนะครับเนาะเอาศูนย์กับหนึ่งดูครับลองเอาชุดนี้นะครับ ลองเอาชุดนี้นะครับไปจับกับในชุดนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดชุดนี้มาบนนะครับเนาะเออนะครับ อันนี้น่าน่าน่าจะเป็นคู่โตหรือเปล่าเนาะหรือจะเป็นปนนี่ยังไงก็ลองลองนำไปพิจารณากันได้นะครับเนาะ อ่าก็ขอให้โชคดีกันนะครับสำหรับในงวดนะครับหวยลาวพัฒนาเนาะในงวดของวันที่ยี่สิบ สองอ่ายังพูดไม่จบนะครับเนาะ ยี่สิบสองกรกฎาคมนะครับก็ขอให้มีในนี้แล้วกันนะก็ขอให้มาเหมือนในงวดก่อนๆแล้วกันเนี่ย เนี่ยงวดเนี้ย อาจจะไม่ได้มานะครับตรงๆบนนี่ก็ขอให้มาเป็นคู่โต๊ดแล้วกันเนาะก็ขอให้โชคดีกันนะครับเฮงๆรวยปังๆกันนะครับสำหรับในสูตรนามสัตว์ ใครอยากได้ก็อ่ะก็แคปหน้าจอกันไปอีกนะครับ นี่แหละ ก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนเลขไหนนะครับก็รอในชุดสรุปนะครับในโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะนะครับที่จะมาเน้นให้นะครับในเน้นให้ในนะครับหกคู่เนาะนะครับชุดเต็มก็จะมีแปดคู่แล้วก็สองตัวกันนะครับแล้วก็จะมาเน้นๆให้อีกครั้งหนึ่งนะครับหกคู่เนาะสายวิ่งสายรูดนี่ก็รอรอเตรียมตามนะครับรอรอตามได้เลยนะครับส่วนในสามตัวนี่งวดนี้นี่ งวดวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะได้กี่ชุดนี่ยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับเนาะอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ